สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะมาสอนสกิลกระโดดยิงปืนใหม่ ในปืนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก อาจจะยังแบบไม่รู้นะว่ามันสามารถทำได้ นั่นก็คือปืนสเปซนะผม กดก็แบบ กดแบบนี้ใช่ไหม แบบ มันกดไปไม่ได้ ปืนนี้มีอะไรบ้างที่ตอนนี้ทำได้ เอ็ก เอ็ม แปด วี เอส เอส แล้วก็ แม็กซิก นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันอีกห้องหนึ่งครับ ขออนุญาต ปรับแป๊บ มาแล้ว เดี๋ยวเราทำให้ดูกันใหม่อีกรอบ หนึ่งสอง สิบ ทำได้ ว่าทำได้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราดูแม็กซิก แล้วก็สเปซ แม็กซิก ได้ แม็กซิกค่อนข้างมีความนิ่งนะ แต่นี่คือปืนสเปซ ฝากถึงบาวันนะครับ ทำได้เปล่า ทำได้เปล่าบาวันน่ะ คลิปนี้ขอท้าบาวัน นะครับโซกระโดดยิงสเปซ ให้โดนนะเจ๊ แบบ แบบสะโพกแล้วหัวเนี่ย เชยไปอ่ะ ไหนๆก็เห็นเทปสเปซเยอะละ โซกระโดดยิงสเปซให้ได้เลย ทำให้ดูหน่อย แท็กบาวันด้วย